เอาละก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม จี ที เอ San Real Life กันอีกแล้วนะผมวันนี้ก็อยู่กับเจมส์นะครับผมแล้วก็จิมมี่อืม ไงจิมมี่ โดนตำรวจเรียกอะสิเป็นไงพ่อต้องเสียตังค์ให้เองเลยเนี่ยฮะ โอ้พ่อครับผมขอโทษครับพ่อผมไม่ได้ตั้งใจผมก็แค่ไปขับรถเล่นกับรุ่นพี่เท่านั้นเองอะ พ่ออย่าด่าผมเลยนะ แล้วจะไม่ให้พ่อว่าได้ไง ก็เองอะทำให้พ่อต้องเสียตังค์เนี่ยนะ โดนปรับหลายพันเลยนะลูกทีหลังอย่าไปขับแว้นอีกละเข้าใจไหม ครับพ่อผมผิดไปแล้วครับขอโทษครับ เออแปลวันนี้เดี๋ยวเองไปกินข้าวนอกบ้านก็ได้นะ พ่อกินข้าวมาแล้วแหละ พ่อเพิ่งออกไปทำธุระมาเมื่อกี้ แม่เองไม่อยู่อะดิ โอเคไหมเองขับรถออกไปหาข้าวกินให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าว อืม โอเคครับพ่อเดี๋ยวผมออกไปกินข้าวเองครับ แม่พอ พอต้องขับรถออกไปกินข้าวเองนี้ก็เอาใหญ่นะจิมนะเออ ก็ขอคิดก่อนนะว่าจะเอามอไซค์หรือรถยนต์ไปดีแต่ถ้าไปกินข้าวเฉยๆก็เอามอไซค์ดีกว่าอืม เอามอไซค์ไปดีกว่าเว้ย โอเคครับเราก็จะไปกินข้าวไปหาซื้อข้าวกินกันนะผมป่ะ อืม เราต้องขับรถดีๆนะผมไม่งั้นจะโดนจับอีก แต่นี่มัน แต่ว่ารถมันแรงไงมันก็อย่างเงี้ยเนาะ โอเค เราจะไปหาซื้อข้าวกันนะ ยกล้อแหมพ่อไม่อยู่แล้วยกล้อดีกว่า เอ้ยเกือบชนเกือบชน แวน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 ปื๊ด <laughs> ยกล้อได้ครับผม เออเนาะ ไป ก็ก็ไม่ได้เล่นเป็นเจมนานมากแล้วนะผมตอนนี้ อืมแต่ว่ามาเล่นเป็นจิมมี่ก่อนนะผมอืม ไหนๆก็ มาเล่นทางนี้ละ เล่นตัวละครจิมมี่ก่อนเอ้ย มา ตัดออกมาไม่ดูเลยเลยอันตรายนะผมขับรถอย่างนี้ โอ้โห อันตรายอันตรายขอทางหน่อยครับขอทางหน่อยครับ เอออย่าตัดออกมาอย่างนี้ดิพี่น้อง โอเคเราก็ ลงทางนี้ละกันนะผมเราจะเลี้ยว ขับช้ากันจังเว้ย โอเค เดี๋ยวทางนี้ ไปกันเลย เราจะไปกินเขา แมนขับเร็วขับเร็ว เออเออเอ้ยเบรกแตก อ๋อ รถล้มโอ้ยเจ็บชิบหายเร็วไม่น่าขับเร็วเลย โอ้ยเจ็บ โอ้ย เอ้ยมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับช่วยผมด้วยเรียกรถพยาบาลให้หน่อย ช่วยผมด้วยไม่ไหวแล้ว อ้าวมาเราก็มาเล่นเป็นลุงเอ็มกันบ้างนะผมมา ก็ทุกคนอาจจะสงสัยนะผมว่าที่นี่ที่ไหนอันนี้ก็คือบ้านของลุงเอ็มนะครับผมก็คือลุงเอ็มได้สร้างตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมเป็นห้องเล็กๆนะผมไว้นอนได้อะไรได้นะครับผม เออลุงเอ็มสร้างเองนะผมลงทุนสร้างเองเลยนะเนี่ย เออแล้วก็ลุงเอ็มก็ ลงทุนนะผมสร้างร้านอาหารขึ้นมานะผม ก็มีตู้น้ำตู้อาหารตู้เครื่องดื่มนะผม ก็มีเคาน์เตอร์จ่ายตังค์นะครับผมแต่ว่าลืมซื้อเก้าอี้มานะครับผมส่วนอันนี้ก็ เป็นอาหารที่ต้องเอาไปเสิร์ฟนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าเข้ามานะครับผมเพราะว่า ร้านมันยังไม่สมบูรณ์นะครับผมก็คือยังไม่ได้เปิดอะไรนะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดมีใครจะมาสั่งอาหารก็ พร้อมขายนะครับผมแต่ว่าร้านก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะอันนี้ก็จะเป็นห้องนะผมก็จะมีเสื้อผ้าตู้แล้วก็ โถส้วมแล้วก็อ่างอาบน้ำมั้งนะผมหาอันสีขาวไม่เจอไงเออ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นนะผมแล้วก็ตู้กดน้ำนะผม อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้โซฟาส่วนนี้ก็ทีวี แล้วก็เตียงนะฮะ อืม ก็น่าจะมีแค่นี้ส่วนประตูนี้ก็ ใช้ประตูที่มันเปิดปิดได้ตลอดนะครับผม ยุงมันจะได้ไม่เข้าไงอืม ก็เฟี้ยวแน่ผม สร้างบ้านเองเลยนะเนี่ยอืมอันนี้ก็เป็นบ้านใหญ่ไงส่วนอันนี้ก็ต่อเติมห้องออกมาอีกมันจะได้แบบ ไม่ต้องเดินเข้าไปในบ้านนะครับผม เออก็อยู่ตรงนี้แหละอืม ก็ส่วนร้านอาหารก็ประมาณนี้นะครับผม อืม สวยงามอยู่นะ อืม ก็ วันนี้ลุงเอ็มก็ยังไม่ได้เปิดร้านนะครับผมก็จะต้องไปทำงานกันอีกแล้วนะครับผมก็คือ ทำงานขนของนั่นเองนะครับผมส่งของเออ มาเดี๋ยวเรา ไปเอารถกันก่อนนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็เป็นรถลุงเอ็มนะ แต่จริงๆจริงๆมันลงมันลงสีได้แต่ว่าผมไม่ลงนะครับผมก็เอาให้แม่งเป็นขาวๆอย่างนี้นั่นแหละนะ <laughs> ไปเราก็จะไปส่งของกันนะครับผม อืมไปส่ง เขาเรียกว่าอะไรวะไปส่งของปกตินั่นแหละ ไปส่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างอะไรพวกนี้นะครับผมไป อืม อ่ะอ่ะอ่ะเอารถบรรทุกทำไมไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ อืม มันก็อาจจะดูขาวๆตาหน่อยนะผมแต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วยนะผมที่ไม่ได้ลงสีเอาไว้นะฮะ อืม จริงๆมันลงได้นะแต่ว่าผมลืมไง โอเคเราต้องไปส่งที่ร้านเบอร์เกอร์ก่อนนะผมปะ จุดหมายปลายทางด้านหน้า ใช่ป่าวะร้านเบอร์เกอร์หรือไก่ ร้านไก่นี่ว่าใช่ป่าวะ เออร้านไก่โอเค เอาเอาของไปส่งก่อน ฟึบ เราส่งแค่หน้าร้านก็พอนะผมฟึบ โอเค เรามาส่งเรียบร้อยละ เราก็ไปที่อื่นโอ้ ขอโทษครับขอโทษที่ชนครับ ผม ผมขับรถไม่ดูเองครับโทษทีครับ <laughs> นี่ก็แท่นขุดเจาะน้ำมันนะฮะผม โอเคเราก็จะขับเข้าไปในเมืองนะฮะผมไปกันเลย โอ้ my god โอ้ my god รถเยอะ เอา ลุงผมขอโทษที่ชนครับผม มาเดี๋ยวผมช่วย <laughs> โอเคไปแล้วก็ จะไปในเมืองนะผมเนื่องจากจะต้องไปส่งของ แป๊บนึงนะเหมือนร้านฮอทดอกนี้เหมือนเขาจะสั่งของไว้ด้วยนะ โอเค อ่าเราก็เอาของไปส่งให้เขานะผม เอาลุง แหมวันนี้เปิดเปิดร้านไว้นะลุงอ่ะเอาของมาส่งให้ละลุงโชคดีนะ ขายดีๆนะลุง โอเคจ้ะหนู ขอกินหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ ไอคนขายฮอทดอกกับลุงเอ็มคนไหนแก่กว่ากันวะ <laughs> เออเรียกลุงเรียกลุงสวยน่าจะเรียกหนูอะไรวะ <laughs> เออผมเริ่ม สับสนอายุตัวละครละ ก็ไม่เป็นไรนะผมไป ภาพก็อาจจะลายๆหน่อยนะผมมอดเยอะ แล้วกูก็จะตัดเข้าไปตรงนี้เลย รถโคตรขาวเลย เนาะ เอาโทษลุง ขอโทษที่ชน อืม ไฟแดงอีกแล้วโอ้ยวันนี้รถเยอะนะผมต้องใจเย็นๆนะผมขับรถ ต้องใจเย็นๆอย่าไปใจร้อนนะผมขับรถ เดี๋ยวเร็ว ไปเดี๋ยวไฟแดง นี่ไงร้านเบอร์เกอร์ ต้องแวะตำรวจจะเพิ่งมาเจ๊รีบเดินดิโว้ยช้า มึงจะเดินไม่ลุงไม่ ไม่เดินก็อยู่เฉยๆ โอเค ฟึบของ เอาจะหยิบของฟึบ โอเค หลังจากนั้นก็เอาไปวางหน้าร้านแฟบ เอาไม่ได้จะเข้าเวะ โอ้โหเป็นเอเลี่ยนเลย โอเคไปไปกันต่อเอ้ยแล้วแป๊บนึงแล้วหมวกลุงเอ็มหายไปไหนวะเอา อะไรวะไปไปกันต่อฮะ เออปกติลุงเอ็มเขาจะใส่ผ้ามัดหัวไว้ด้วยนะทำไม ทำไมตอนนี้ไม่ใส่แล้วล่ะเออ ไป แล้วก็จะ ไปที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตนะผมไปกันเลย เอาพาหน่อยไฟแดงอ่ะ ผ่านิดเดียวไม่เป็นไรหรอก โอเคจอด นี่มันสนามกีฬาปะวะ น่าจะใช่นะครับผม นะเป็นปีนนี่ปีน ปีนเป็นปีน โอเคแล้วก็ เลี้ยวซ้าย แล้วก็แยกหน้าก็เลี้ยวซ้ายแต่ไฟแดงเดี๋ยวพี่แท็กซี่นั่นมันทางม้าลายให้คนเดินมึงไปจอดทับอย่างนั้นได้ไงอ่ะ มันผิดกฎนะเว้ย เฮ้อ เออเดี๋ยวขับรถถอยหลัง อย่างนี้ก็ได้เหรอ สถานีดับเพลิง อ่าร้านเบอร์เกอร์อีกร้านหนึ่งแหละไปเดี๋ยวเราแวะนะผม เอาของไป ส่ง เฮ้ยอะไรอะอะไรคือรูปเงินอะ อ๋อคือกูสามารถเอาเงินจากร้านนี้ได้ด้วย อ๋อก็เราเอาของมาส่ง คือเขาก็ต้องจ่ายตังค์เราเนาะโอเคเอาของมาปุ๊บ ก็เอามาวางหน้าร้าน ฟึบวางละ โอเคไป ไปที่ต่อไปกันต่อเลย เอ้ยดีฟอะไรขนาดนั้นหรอ โอเค เอากระโดดมาทำไมเรา โอ้ย โอเค ตรงนี้มีร้านที่ขายกับข้าวร้านขายอะไรไหมไม่น่ามีนะผมไป ถ้างั้นเราก็ไปที่อื่นนะผมเพราะว่าเราต้องไปส่งร้านที่เขาขายกับข้าวนะ แต่เหมือนร้านไก่ด้านหน้าเหมือนเขาจะขายนะรู้สึก กูก็ตัดตรงนี้เลยละกัน โอเคนี่ไงมินิมาร์ทเอาของมาลงด้วยเอาของมาลงที่มินิมาร์ทด้วย ฟึบ ใช่ป่าวะ ใช่มินิมาร์ทป่าวะหรือว่าไม่ใช่น่าจะใช่นะ เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นร้านเสื้อนะครับผมแล้วนะก็ร้านพิซซ่าไป เอาของมาลงร้านพิซซ่าด้วย ฟึบ หยิบของมา วางไว้หน้าร้านเดี๋ยวเขาเก็บเอง <laughs> เพราะว่าเราต้องไปส่งหลายที่นะครับผมถ้าเราต้องมัวเอาไป ลงไว้ในร้านเนี่ยมันจะช้านะ เอาว่างฟึบโอเค ไปกันต่อนะครับผม เออรถชนรถชนรถชน มีที่ไหนอีกบ้างวะ น่าจะเอาแค่ร้านพิซซ่าตรงนั้นแหละแล้วที่เหลือผมก็จะวนกลับบ้านละไม่ไปละนะครับผม เพราะว่ามันมืดแล้วจะค่ำแล้วนะครับผมไม่ไปดีกว่านะ น่าจะส่งแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าออเดอร์เขาสั่งมาแค่นี้แหละเออ เนาะ คือที่ส่งของอะไรพวกนี้คือส่งผลไม้นะ <laughs> ส่งผลไม้นะครับผม อืม เพราะว่าแถวบ้านของลุงเอ็มเขาก็จะปลูกแบบพวกผลไม้ปลูกข้าวปลูกอะไรพวกเนี้ยนะ ฟึบ เรียบร้อย ส่งเรียบร้อย ไปแล้วงั้นเราก็ กลับกลับบ้านเรารักรออยู่นะครับผมไป <laughs> เราจะกลับบ้านกันนะครับผม เราแวะเติมน้ำมันหน่อยไหมเออเติมหน่อยละกันนะ น้ำมันก็จะหมดแล้ว เอ้ย เอา เอาเอาเก้าห้าครับ เติมไม่หน่อยครับ เต็มถัง <laughs> เต็มถังไวยังเลยเว้ย ไปเราก็วนออกเลย อืมเอ้ย นี่มันที่ ล้างรถนี่ว่า เออสักวันเรามาล้างรถมั่งดีกว่านะ ไม่ได้ล้างนานแล้วรถอะ อืม เอารถดับ ไปกลับบ้าน อืม อืมไฟไฟเขียวไปได้ ก็ตอนนี้บ้าน บ้านของลุงเอ็มนะผมก็ กำลังจะเปิดร้านอาหารนะผมเป็นร้านเป็นร้านขายกับข้าวนะผมไม่ใช่ดิเป็นร้านขายข้าว ขายข้าวปกตินั่นแหละเออ ก็คือจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ซื้อกลับไปกินบ้านก็ได้หรือจะกินที่ร้านก็ได้นะผมอืม ก็อย่าลืมมาอุดหนุนลุงเอ็มนะผมเปิดร้านข้าวแล้วนะฮะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าจะมีคนมากินหรือเปล่าแต่ผมเห็นว่าแถวนั้นก็ไม่มีคนเปิดนะน่าจะมีคนมากินละมั้ง เนาะ อืม ตรงเมื่อกี้ก็วัดนะผมผ่านมา อืม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมสร้างบ้านยังไงนะผม คือถ้าเป็นบ้านของจ่องจ่องในช่วงแรกแล้วก็ร้านเกมอะไรพวกนั้นอะ ผมใช้แอปสร้างนะผมแต่ว่าตอนนี้เหมือนแอปมันจะใช้งานไม่ได้แล้วของผมมันใช้ไม่ได้นะผมก็ เลย ลองหาวิธีแล้วคราวเนี้ยผมมาเจอไอ้ mod คีโอนะผมเป็นชื่อ mod ว่า Object นะผม Object ก็คือเป็นแบบพวกวัตถุต่างๆนะผมเป็น mod เป็น mod Object ก็คือถ้าเราลง mod นั้นมาปุ๊บแล้วเรากดใช้ mod นั้นอะมันจะให้เราใส่ ไอ ดี โค้ดของไอ้เนี่ย ของ Furniture นะครับผม อย่างเช่นว่าโซฟา มันมีหมายเลข หนึ่ง สอง สามพอผมกดใช้สูตรนั้นมันก็จะมีให้ใส่เลขผมก็ต้องกดหนึ่ง หนึ่ง สอง สามใช่ไหมแล้วคราวนี้โซฟามันก็จะโผล่มาเว้ย แล้วเราก็จะขยับเขยื้อนก็คือเอาไปตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ตามใจชอบนะครับผมก็ เดี๋ยวจะทิ้ง mod ไว้ให้นะครับผมแต่ว่าผมอาจจะไม่สอนนะเพราะว่า ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเออนี่ไง พอสร้างอะไรเสร็จมันก็จะมาเอ้ยแล้วร้านอาหารกูทำไมเป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะผมถ้าเกิดใครอยากจะสร้างหรือว่าอะไรนะผมต้องเลือกที่ที่มันคิดว่าจะไม่มีอะไรสปอนออกมานะผมถ้าสร้างแบบ ถ้าสร้างสุรุ่ยสุร่ายแบบผมก็ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าคือเหมือนไอ้เนี่ย ไอ้พุ่มไม้พวกเนี้ยเหมือนจะ มันสปอนก็ได้ไม่สปอนก็ได้นะผมบางบางอ่ะสมมุติถ้าผมขับรถออกไปอีกใช่ไหมพอกลับมาปุ๊บ ไอ้พุ่มไม้พวกนี้ก็อาจจะหายนะผมแต่ว่า ถ้าออกไปอีกแล้วกลับมาพุ่มไม้พวกนี้ก็อาจจะอยู่นะผมมันจะเป็นอย่างนี้นะผมก็ไม่เป็นไรนะผมก็ ก็ถ้าเกิดตรงนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้เดี๋ยวกูไปสร้างร้านตรงอื่น <laughs> นะครับผม ในเกมนี้มีพื้นที่กว้างนะครับผม ก็ ประมาณนี้นะครับผมกับเคล็ดลับการสร้างบ้านของผมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ mod ไว้ใต้คลิปนะครับผมแล้วก็ไปลงกันเองไปเล่นกันเองนะครับผม จะไม่สอนการสร้างแล้วกันนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผมและที่สำคัญ กดไลค์เป็นกำลังใจให้จิมมี่ด้วยนะครับผมที่กำลังบาดเจ็บอยู่นะผมน่าจะสาหัสเลยมั้ง <laughs> เออ ก็คลิปนี้บ๊ายบายไปละ See you again.